ญาติเศร้าเตรียมรับศพครูเจี๊ยบไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดสุพรรณบุรี ญาติเศร้ารับศพครูเจี๊ยบไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดสุพรรณบุรีหลังถูกลูกหลงเหตุวัยรุ่นยิงคู่อริต่างสถาบันขณะที่แม่ผู้บาดเจ็บเผยลูกอาการสาหัสเตรียมผ่าตัดครั้งที่สามยันลูกไม่เคยมีปัญหากับใครเป็นเด็กทุนผลการเรียนดี กรณีเกิดเหตุสลดขึ้นเมื่อช่วงสายวันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสิบหกเป็นเหตุคนร้ายวัยรุ่นชายสองคนใช้อาวุธปืนยิงใส่คู่อรินักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและเป็นเหตุให้ครูหญิงโรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์ถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนเสียชีวิตในเวชาต่อมาขณะที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ล่าสุดวันนี้ สิบสอง พฤศจิกายนครอบครัวออกกำหนดการรับร่างนางสาวศิรดาสินประเสริฐหรือครูเจี๊ยบอายุ สี่สิบห้า ปีผู้เสียชีวิตที่ตึกติติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเวลา สิบสองถึงสิบสาม นาฬิกาบรรยากาศในช่วงเช้าเงียบสงบท่ามกลางการรอติดตามทำข่าวของสื่อมวลชนจากหลายสำนัก ทั้งนี้เมื่อครอบครัวมารับศพในวันนี้จะนำร่างครูเจี๊ยบไปยังวัดพระแม่ประจักษ์แห่งภูเขาคาแมวสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีก่อนมีพิธีสวดภาวนาสามคืนและพิธีมิสซาปลงศพเวลา สิบนาฬิกาในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบหก ขณะที่นางสาวพรพิมพ์แม่ของนายธนสรห้องสวัสดิ์อายุ สิบเก้า ปีนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บเปิดเผยทางโทรศัพท์ระหว่างเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครเพื่อมาหาลูกที่โรงพยาบาลจุฬาว่าตอนนี้อาการลูกยังอยู่ในขั้นวิกฤตอาการยังน่าเป็นห่วงและหมอเตรียมจะผ่าตัดรอบที่สามเพราะยังมีแผลบริเวณลำคอที่เลือดยังออกอยู่และยัดงอมีกระสุนอยู่ที่ขาแม่จึงมีความหวังเต็มที่ว่าอยากให้น้องฟื้นกลับมาไม่รู้ว่าน้องจะสู้ได้สักแค่ไหนก็ขอให้มีปาฏิหาริย์ช่วยลูกแม่เพราะลูกแม่ไม่ได้ไปทำอะไรใครเขาก่อนไม่เคยพกพาอาวุธไปไหน นอก็ไปปกติ แม่ร่ำให้บอกว่าขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูกๆถือเป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่วันเกิดเหตุลูกไปทำกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยเพราะมีรุ่นพี่รับปริญญาเลยให้น้องๆไปทำซุ้มและช่วงนี้ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ลูกจะออกไปทำกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยตลอดยืนยันว่าลูกแม่ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยทะเลาะกับใครทั้งนั้นชีวิตประจำวันเช้าไปเรียนเย็นก็กลับลูกมีผลการเรียนดีเกรดเฉลี่ย สามจุดแปดหก สามจุดเจ็ดแปด ตลอด ส่วนนิสัยน้องเป็นเด็กร่าเริงไม่เคยมีเรื่องต่อยตีกับใครตั้งแต่อนุบาลมัธยมและมามหาวิทยาลัยและน้องเป็นเด็กที่ทำกิจกรรมให้โรงเรียนตลอดทั้งด้านกีฬาและดนตรีครูชมตลอดเป็นเด็กทุนเรียนฟรีแม่แทบไม่ต้องเสียเงินให้ลูกเรียน แม่กล่าวอีกว่าแม่อยากรู้ว่าเขามาทำลูกแม่ทำไมทำไมถึงทำขนาดนี้ถ้าน้องเป็นเด็กเกเรก็ต้องป้องกันตัวเองแต่นี่น้องยังเดินด็อกแดกแดกไม่รู้เรื่องรู้ราวเดินเหมือนคนปกติทั่วไปเขาไม่รู้ว่าจะมีใครมายิงเขาน้องก็ไม่ได้ระวังเพราะไม่ได้ทำอะไรไว้ถ้าเคยไปทำอะไรไว้ก็ต้องคอยระวังนี่น้องเดินชิวๆเลย อย่างไรก็ตามอยากให้ตำรวจติดตามตัวและดำเนินคดีให้ที่สุดเพราะมีอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตถ้าไม่มีคุณครูที่เสียชีวิตอยู่ในเหตุการณ์แม่ก็ไม่รู้ว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดได้หรือไม่ นอกจากนี้อยากให้สังคมมองมุมกลับว่าถ้าเป็นเด็กเกเรก้าวร้าวเขาจะมาเดินปกติแบบนี้หรือไม่แม่ก็ต้องการขอความเป็นธรรมมันทำลูกแม่เพื่ออะไรมันทำแล้วมันได้อะไรอยากให้พ่อแม่ของฝ่ายที่กระทำลูกแม่ถ้าเขาเจอกับตัวเขาลูกเขาโดนกระทำเขาจะคิดยังไงหัวอกคนเป็นแม่จะรู้เมื่อลูกตัวเองเจ็บปวดจะรู้สึกยังไง สำหรับน้องธนสรนั้นแม่บอกว่าน้องเป็นลูกคนโตและมีน้องอีกคนสิบขวบเขาบอกแม่ว่าเขาจะส่งให้น้องเรียนเองถ้าเรียนจบเขาจะส่งให้น้องเรียนเองและลูกตั้งใจว่าจะทำงานสถาปนิกเพราะเงินเดือนเยอะมากลูกบอกหนูยอมเหนื่อยเพราะจบมาได้งานแน่ๆใครๆก็รับทำงานเงินเดือนเยอะด้วยเขาจะพูดแบบนี้ตลอด